สัตว์
เอาเหี้ยอยู่แล้วโอเคชัวร์ นะ จะสอบผมนะผมเหี้ยสัตว์ด้วย เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
มึงเหมือนมึงเป็นลูกผู้ดีมากอะ
อืมเอาเลย
นะ มึงเกิดแบบเป็นลูกผู้ดีเหรอ ถามหน่อย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
มึงคุยกับกูมึงมองหน้าดิ
เอามองก็มองอยู่
เออมึงจะหลบแต่ บ้าเหรอ
นี่
อ้าว
ไอ้สัส
เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง
เนี่ยมึงถอดเสื้อมาต่อยกูเดี๋ยวกูตบดาวหลุดด้วยเนี่ย
โอเคได้
ไอ้หน้าหี
ได้เออเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว
นี่จัดให้
มึงจะจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูจัดให้พ่อมึงอ่ะ
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า
ทำไมใครมีอะไรเปล่า
นะ
จับก็จับใครจะมีอะไร
โอเค เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่กูถามกูแถมด้วยพ่อ
ได้กระทำการไปตามหน้าที่นะ ครับยังไงก็ ฝากดูแลด้วยนะครับ
51 51 ครับ
ก็วันนั้นก็ครูเขานะ ก็ขอฝากน้องไว้ว่า ต่อไปนี้ก็อย่า ประพฤติ อย่างนั้นอีกนะครับ ก็อยากให้ตั้งใจเล่าเรียนนะครับ ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนตัวผมไม่ ถือโทษโกรธเคืองเด็กนะครับ ก็จะให้เด็กปรับ เนื้อปรับตัวนะครับ ให้เขาตั้งใจเรียนนะครับให้เขาตั้งใจเรียนให้เป็นคนดีของสังคมนะครับ ก็แค่นี้ครับ
ครับเท่าที่ดูแล้วเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ดูเด็กแล้วก็ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเขา รู้สึกสำนึกในการทำของเขาอยู่นะครับ ก็ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเขา คงจะเรียนรู้อะไรแล้วก็รู้จักปรับตัว นะครับ อาจเป็นคนดีในสังคมก็ได้ครับ เด็กคนนี้นะครับ
ครับ เด็กเขาก็มาเด็กเขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
เด็กก็ รู้สำนึก นะสำนึกผิดในการกระทำอยู่ครับ เขาก็ขอโทษนะครับเขา
เขากล่าวขอโทษใช่ไหมครับ
ครับขอโทษแล้วก็เขารู้สึกเสียใจในการทำของเขาครับผม